ครัวคุณต๋อย ครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขออนุญาตก่อนเลยนะครับ
เชิญนะเชิญไป
ครับไปดับไฟก่อนเลยนะฮะเมื่อกี้เปิดรายการมาไฟไหม้ฮะ
เป็นไดไอซ์ครับ
ได้ไอเหรอ
มันเป็นไดไอซ์เพื่อความสวยงามของรายการ
อ๋อเหรอฮะ
อันนี้โดยการพันธนาการนะครับผมจากนารีบาเล่ครับผม
รีบมาเล่นะฮะ
ครับ
ใส่ซะไดไอนะฮะ
คือเนี่ยเวลาเป็นไดไอซ์เป็นโฟกาวมันก็จะดูแบบรายการแบบฟรุ้งฟริ้ง
อ๋อดูสวย
มองอย่างนี้เหมือนอะไรรู้ป่ะ
ใช่
อะไร
เหมือนเรือสำเภากำลังถูกไฟไหม้อยู่ฮะ
ใช่ใช่
ไว้
ไม่จะแล่นในทะเล
กำลังแล่นอยู่
แล่นบนสวรรค์เรือสำเภาแล่นบนสวรรค์
อ๋อแล่นอยู่บนสวรรค์
ท่านผู้ชมดูสิดูรายการเราเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยแต่ขณะที่เรากำลังทำรายการกัน3คนมีอยู่คนหนึ่งตกนรกอยู่คนเดียวนะฮะ
ใช่ใช่
ขี้ขโมยนะฮะยังไม่ถึงช่วงกินเอากินเอาจ้วงเอาจ้วงเอานะฮะ
ยังไม่ถึงช่วง
เดี๋ยวผมก็รู้ว่ากล้องยังอยู่กับพวกพี่โอ้กิน
แหม
แม่
จริงๆเลย
ท่านผู้ชมว่าไม่ผิดหรอกฮะที่คุณอ้อชอบกินนะฮะดูสิ
วันนี้ ใช่ ดูยังเคี้ยวอยู่เลยฮะแต่ที่แน่ๆจดหมายวันนี้มาเนี่ยผมชอบมากมันเป็นจดหมายที่ผมอยากจะตอบเองเลยแต่ว่า
ครับ
เดี๋ยวตอบให้เดี๋ยวตอบให้ครับ
อ๋อตอบไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดิฉันเป็นนักศึกษาจิตวิทยาค่ะ
น่าเห็นไหม
ดิฉันกับเพื่อนๆนักศึกษาเนี่ยกำลังทำวิทยานิพนธ์เรื่องพฤติกรรมของคนเล่นไลน์
จิตวิทยา
ฮะ
มันเป็นจริงๆท่านผู้ชม
เราได้ทำการสำรวจและวิจัยจากทุกส่วนทุกภาคของประเทศ
แล้ว
ใช้ตัวอย่างทั้งสิ้นเกือบ 3,000 ราย
นี่
โอ้เยอะนะ
ได้ผลวิจัยดังนี้ค่ะ
ครับ
1. คนที่ชอบเปิดอ่านไลน์แต่ไม่ชอบแชร์ คือคนที่มีปัญหาทางด้านครอบครัว
ลองฟังดูลองท่านลองฟังดูไปเล่นๆนะฮะอันนี้เป็นเรื่องเล่นๆนะฮะแต่ว่าลองดูจริงๆว่าคนที่แบบดูไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทิ้งไม่แชร์ใครเขาบอกว่าเป็นคนที่มีปัญหาทางด้านครอบครัวคืออาจจะมีปัญหาไม่มีความสุขอะไรนะโอเคครับ
2. คนที่ไม่ชอบเปิดไลน์แต่มีไลน์คือคนที่ขาดความเชื่อมั่น
คือมีไลน์อ่ะแต่ไม่เคยเปิดอ่ะไม่เคยอะไรกับเขาขาดความเชื่อมั่น
ครับ
หนูเนี่ย 3,000 กว่าข้อความครับผม
ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ดูเลย
ขาดความเชื่อมั่นครับใช่ครับ
ใช่ฮะ สาม
ไม่ก็เจ้าหนี้เยอะครับครับ
คนที่แชร์ไลน์ก่อนเสมอคือคนที่คิดการไกล
คือแชร์อย่างเดียวไม่ทำอะไรวันๆแชร์แชร์ไม่ได้สนเลยด้วยว่าเข้ากรุ๊ปไหนนะบางทีผิดกรุ๊ปยังดันแชร์
เอะอะแชร์แชร์แชร์ ไม่อ่านด้วย
ความลับหมด
มองการไกลเหลือเกิน
สี่คนที่ชอบตอบ แต่ไม่ชอบแชร์ คือพวกบ้างงาน
คือมีใครเพื่อนขึ้นอะไรติ้งขึ้นมาปุ๊บตอบเลยตอบเลยโอเค
แต่ไม่แชร์
ไม่แชร์ผมว่าถ้ามันตอบเลยไม่ใช่บ้างานนะ
ฮะ
ผมว่ามันไม่มีงานจะทำ
อ๋อ
ใช่
มันถึงตอบเลยได้อะ
ห้า คนที่ชอบปิดท้ายไลน์คนอื่น แต่เล่นคนละเรื่องกับเขา คือคนใจแคบ
อ๋อ อันนี้น่าสนใจคือเขากำลัง
ถ้าผิดก็ขออภัยนะคะแล้วจะส่งผลสำรวจมาเพิ่มเติมอีกค่ะ
คืออันนี้น่าสนใจมากข้อสุดท้ายเนี่ยคือบางทีเนี่ยเขาเล่นเรื่องนี้กันอยู่เขากำลังพูดว่าเพื่อนในรุ่นตายเขาจะบอกเลยนะเพื่อนในรุ่นตายจะอยู่ที่วัดนี้วัดนี้วันนี้มันเข้ามาเลยว้าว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 นะเขียนเลยนะว้าวว้าวว้าวแล้วก็นึกว่าว้าวว้าวตกใจเรื่องเพื่อนตายข้อความต่อมาที่ติ้งมาก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยจริงๆเพื่อนตายเพื่อนตายมันมาเรื่อง
ครับ วาย ตีตายเลย
แล้วชวนไปทานก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว ไว้งานแกสิฉันจะไปทานนะแล้วยังถามมานะฮะถามมาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดจะไปจังหวัดเพชรบุรีโอ้โหจะไปกินอะไรถึงจะถือว่าไม่ผิด
ครับ ครับ
ถ้าไปเพชรบุรีแล้วไม่ไปร้านนี้ถือ
ถือว่าผิด ร้านศรเดชโภชนานะครับจังหวัดเพชรบุรีตั้งต้นที่แยกพระนครคีรีนะครับแยกเขาวังจากนั้นก็มุ่งหน้าไปทางสี่แยกศาลจังหวัดเพชรบุรี พอถึงแยกศาลก็ให้เลี้ยวขวาวิ่งไปจนเจอแยกโรงเรียนอรุณประดิษฐ์ก็ให้เลี้ยวซ้ายข้ามสะพานพอลงสะพานก็เลี้ยวขวาเข้าตลาดสดเพชรบุรี สังเกตขวามือนะครับจะเห็นร้านทองกิมปั้งสองก็ให้เลี้ยวขวาก็จะถึงที่ร้าน มาจังหวัดเพชรบุรีถ้าไม่กินเส้นเล็กลูกชิ้นเนื้อเปื่อยที่ร้านศรเดชโภชนาถือว่าผิด ร้านนี้ขายมาแล้ว50 ปี เริ่มต้นจากรุ่นแรกนะครับคุณพ่ออาและคุณแม่ละม่อมซึ่งเปิดขายที่นี่มาโดยตลอดปัจจุบันเป็นรุ่นที่2คุณพีระเกตแก้วซึ่งเป็นลูกชายเนี่ยสืบทอดกิจการต่อ มาจังหวัดเพชรบุรีถ้าไม่กินเส้นเล็กลูกชิ้นเนื้อเปื่อยที่ร้านศรเดชโภชนาถือว่าผิด วิธีทำนำเส้นเล็กและถั่วงอกลวกใส่ชามตามด้วยเนื้อเปื่อยและพริกกะเหรี่ยงต้นหอมผักชีขึ้นช่ายและพริกไทยตามด้วยลูกชิ้นจากนั้นราดน้ำซุปร้อนๆลงในชามก็ยกเสิร์ฟได้เลยเคล็ดลับ เนื้อเปื่อยจะใช้เนื้อน่องและเอ็นเคี่ยวนานถึง3ชั่วโมง สูตรความอร่อยแบบฉบับก๋วยเตี๋ยวเมืองเพชรคือจะต้องมีซอสพริกและซอสผสมให้กับลูกค้าด้วยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของจังหวัดเพชรบุรี เส้นเล็กลูกชิ้นเนื้อเปื่อยชามละ35 บาท ร้านศรเดชโภชนาจังหวัดเพชรบุรีเปิด 8 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 วันนี้ยกจากเพชรบุรีมาในสตูดิโอเราเลยครับ
นี่เลยนะฮะ เฮีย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 
มาเลย อะไรอ่ะเมื่อกี้เรียกหรืออะไร
เฮียเฮีย
เฮียเฮียครับเฮีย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 ครับ
เฮียนี่หัวเรื่องนะ
โอ้เฮียหูหาเรื่องจริง
จะตีชาวบ้านเขาอยู่เลย
เฮียครับ เฮียเอาลูกชิ้นหน่อยนึงครับ
ลูกชิ้นลูกชิ้น
หน่อยเดียวไม่ถึงลูกออกเอาหน่อยเดียว
โอ้ตายแล้ว
กำกับมุกผู้กำกับมุก
ปุ่มกับมุก
ฮะ มานี่มาอย่าไปยุ่งเขา
ไม่ผมไม่ได้ทานไงเนื้อวัวผมเลย
น้ำ
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นก็ไม่
จะมาดู
อ่ะไม่ทานตักเลย
ทาน
ไม่ตายละ
โอ้โหตายแล้ว
ตักก่อนสิเอาถวายให้ประธานบริษัทก่อน
เนื้อ ใช่มันไม่ให้หรอกไอ้นี่มันจะให้เหรอ
ตายละ อ้าวนิดเดียวนิดเดียวไปเยอะๆ
เฮ้ยไม่ต้องค่อยๆก็ได้ค่อยๆเดี๋ยวก็พังเดี๋ยวก็พังพอแล้วพอ
น้ำนิดนึงคุกคิกคุกคิก
เดี๋ยวก็พังจนได้
คุกคิกคุกคิก
ขอบคุณมากครับ
ตะเกียบเอาไหมครับ
ครับเอาครับเอากี่ครับ
เชิญฮะเชิญฮะ
คุณอาครับ
ช่วยเถอะไปหน่อย
จะกินอะไรวันนี้จะกินอะไร
น้ำขุกขิก
นางๆจะได้เล่นสักที
คุณอา ใจเย็นเดี๋ยวมันกระเด็นครับคุณอา
ใจเย็นใจเย็น
นางจะได้เล่นสักทีแม่
นานๆดีใจนะฮะได้เล่น
คุณอาลูกชิ้นไม่เอาเอาแต่น้ำ
เรื่องเยอะจริงๆกินเถอะเหลืออะไรก็ไป
อ๋อ
โอ้โหแต่น้ำหอมนะ
โอ้โหอร่อย
หอมมาก
อร่อยจริงๆอร่อยมากครับ
สมุนไพรเพียบเลยเนี่ย
น้ำเดี๋ยวลองลูกชิ้นหน่อยนะฮะ
ฮะ
เอ็น
อย่าเล่นอย่าเล่นเพลินอย่าเล่นเพลินนะฮะ
ไม่เล่นนะฮะผมคิดว่าน่าจะมาอุ่นสักนิดนึงฮะ
โอ้
อร่อยจริงๆอ่ะคุณอ๋อไม่เสร็จสักทีนะฮะ
คุณผู้ชม นี่ฮะ ชามผมเนี่ยมันพิเศษมากเลย เป็นเอ็นล้วนๆ
ความพิเศษนี่อยู่ที่น้ำจิ้ม2ตัวนี้ครับ ใส่เข้าไปแล้ว อร่อยมากๆขอแนะนำว่า
แนะนำว่า
ถ้าเวลาที่ไปอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับเขาบอ
ครับ
เอ็นร้านนี้บอกเลยเอ็นเป็นเอ็น
กว่า
นะฮะ
นั่นไม่ใช่แล้วฮะ
อันนี้ขาครับผม
นั่นขานะฮะ อันนี้ออกไปทางโง่นะ อ๋อเขาเอามาให้เหรออ๋อเอามาให้เขาว่าเป็นเอ็นนะฮะ อย่าพลาดเด็ดขาดนะท่านผู้ชมครับเวลาไปนะฮะเรียกว่าเส้นเล็กลูกชิ้นเนื้อเปื่อยนะครับชามก็15 บาทเท่านั้นเองนะฮะ
สอนเดช
อย่าลืมไปร้านศรเดชจังหวัดเพชรบุรีนะครับอยู่ในตลาดใช่ไหม
โภชนาเพชรบุรีครับ อยู่ในตลาดเลยครับ
ครับ
อยู่ในตลาดเข้าไปตลาดแล้วก็ถามว่าศรเดชอยู่ไหนโอ้โหทุกคนรับรองที่ตลาดนั้นจะ
สอนเดชอยู่ไหนสอนเดชอยู่ไหน
ทำไง
รู้จักหมดเลยรู้จักหมดเลยพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกันช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
รู้
ปลาช่อนเผาเกลือครับ
เนื้อทั้งนุ่มทั้งเหนียวบางจังหวะมันก็นุ่มบางจังหวะมันก็ยังเหนียวซึ่งมันเหมาะกับการเอามาเคี้ยวอย่างเงี้ย
อร่อยมาก
เนื้อเหมือนเค็มๆนิดนึง
มันอร่อยไงมันได้พอดี
แล้วพอมาจิ้มน้ำจิ้มอร่อย
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
สับตะไคร้เหรอ
กลับมานอนมาเลย
ครับ
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน